เราจะมา วิธีการบันทึก วิดีโอนะครับ YouTube นะครับในการดาวน์โหลด YouTube ลง YouTube ให้เรากดเข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วให้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับ อย่าลืมนะครับต้องเป็น YouTube เรานะครับ พอกดเข้ามาแล้วให้เรากดตรงที่เป็นอัปโหลดนะครับตรงนี้ พอกดอัปโหลดเสร็จให้คุณ เลือกวิดีโอที่เราลงนะครับ
วิธีการเปิดสร้างรายได้จาก YouTube
ตรงนี้นะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับ
ถ้าไม่เปิดจะไม่ได้ จะไม่รับ
อันนี้จะเป็นคลิปช็อตสั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็พิมพ์ชื่อลงไปนะครับว่า วิธี เปิด สร้าง ราย ได้ จาก YouTube นะครับแล้วเราก็กด ออกหนึ่งครั้งเพื่อจะมาใส่ เพิ่มเติมคำอธิบายนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับ การเปิดสร้างรายได้จากช่อง YouTube โอเคแค่นี้เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปเลยนะครับ ตรงนี้ อันเป็นเสร็จนะครับอย่าลืมตรงนี้ให้ใส่คำว่ากดติ๊กตรงว่าไม่ใช่ สร้างไม่ได้สร้าง ไม่ได้สร้างวิดีโอนี้มาเพื่อเด็กนะครับไม่ต้องกดตรงนี้ไว้ไม่งั้นมันจะไม่ให้เรานะครับ กดอัปโหลดสีน้ำเงินแล้วก็กดเผยแพร่เลยครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการเปิดสร้างรายได้นะครับจาก YouTube ขอบคุณครับ